ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สตอรี่ล่าสุด อั้ม พัชราภา หลังไฮโซพก ยอมรับเลิกกันจริง ส่องสตอรี่ล่าสุด อั้ม พัชราภา หลังไฮโซพก ยอมรับเลิกกันจริง จากกรณีที่เพจดัง ชื่อจับโป๊ะดารา ได้เผยคำใบ้ดารา ตัวมอม้า คือมือที่ 3 ทำรักล่ม ระหว่างไฮโซพกและอั้ม พัชราภานั้น โดยเพจดังกล่าวระบุข้อความว่า นางเอกมือที่ 3 มอม้า ซุปตาเบอร์หนึ่ง พากันไปเที่ยวโคราช นางเอกต่างช่องเจอเลยโทรบอกซุปตาเบอร์หนึ่ง แฮชแท็กนางเอกที่ถ่ายโฆษณากับซุปตาชิ้นแรก ซึ่งก็ได้โยงมาที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทย เมื่อถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 ระหว่างอั้ม พัชราภา กับพกประธานวง ทั้งนี้ยังมีคนเมาส์กันสนั่นว่าเห็นสาวแมทจับมือกับหนุ่มพกในงานปีใหม่ ล่าสุดสำนักข่าวชื่อดังได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทภีรนีย์ โดยผู้จัดการส่วนตัวได้บอกว่า อย่างแรกกวางยืนยัน แมทไม่ใช่มือที่ 3 ค่ะ คิดอยู่แล้วว่าจะต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน ต้องตอบตรงนี้เลยว่าแมทไม่ใช่มือที่ 3 ของพี่พกกับพี่อ้ำแน่นอน ความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับพี่สงกรานต์ก็ยังดีกันอยู่ เมื่อวันก่อนแมทก็ขึ้นไปดูร้านไอศครีมที่พี่สงกรานต์เขาทำให้อยู่เลย เห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้ว ยอมรับว่าได้เจอกับพี่พกจริงในวันปีใหม่ เป็นงานปาร์ตี้ ซึ่งทุกคนก็ไปกันหมด และต้องบอกว่าแมทเขารู้จักกับพี่พกมานานแล้ว ก็มีการเข้าไปทักทายพูดคุยกันเป็นธรรมดา วันนั้นกวางอยู่กับแมทตลอด รู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วที่บอกว่าไปเจอที่โคราช ไม่ใช่เลย เขาเจอกันที่กรุงเทพวันที่ 31 ธันวาคม ซึ่งแมทไม่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นงาน แมทไปช่วงหลังๆแล้ว ถามเรื่องข่าวมีการจับมือกันจริงไหม ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริง เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้ มีการเต้น จับมือทักทาย แต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอน ตอนที่มีข่าวเรื่องพี่อ้ำกับพี่พก วันแรกๆ แมทก็เริ่มไม่สบายใจ กลัวว่าจะโดนโยง เพราะวันงานมีคนเห็นเยอะ แต่กวางกล้ายืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่ 3 แน่นอน จริงไหมที่แมทพูดว่าสาเหตุที่จับมือพก เพราะกลัวหลง อันนี้เกินไปค่ะ ไม่ทราบว่าคนที่พูดต้องการอะไร ต้องการยอดคนอ่านหรือเปล่า ไม่มีแน่นอน แต่ยอมรับว่ามีการจับมือจริง เจอกันจริง แต่ไม่ได้เป็นมือที่ 3 แน่นอน กวางยืนยันได้ ก่อนหน้านี้รู้ไหม อ้ำกับพกมีปัญหากัน ไม่ทราบเลย ตอนที่เห็นข่าวเราก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนี้แมทเป็นอย่างไรบ้าง สภาพจิตใจแมทไม่ดีเลยค่ะ ต่อมาทางด้านไฮโซพกได้ออกมาชี้แจงก่อนเรื่องจะบานปลาย พร้อมกับยืนยันว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับนางเอกสาวแล้วจริงๆ โดยหนุ่มพกได้โพสต์ IG Story โดยระบุว่า ผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจ จึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลได้โดนโยงเข้ามา ก็เห็นควรที่จะต้องออกมาอธิบายนิดนึง ในเรื่องที่คิดว่าควรเป็นเรื่องส่วนตัว ผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผม ตั้งแต่แรกเราคบกันมา ผมไม่เคยมีแม้แต่จะคิด หรือว่าจะมีหรืออยากมีมือที่สามด้วยความที่คุณอั้มเป็นผู้หญิงที่ดี ที่ผมรักและให้เกียรติมาโดยตลอด จนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้เราได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้ว วงเล็บหลังวันเกิดนิดนึง ด้วยเหตุผลของคนสองคน เกือบ 5 ปีที่ผ่านมา คุณอั้มเป็นคนดี และดีกับผมและครอบครัวมากตลอด เรามีทั้งเวลาทุกข์และเวลาที่สุข และพยายามมาด้วยกันมาก จนถึงวันนี้ผมก็ยังให้เกียรติคุณอั้มเสมอ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอด ต่อมาเมื่อเข้าไปส่องใน IG ของสาวอั้มพัชราภา หลังไฮโซพกโพสต์เลิกกันจริง จะเห็นได้ว่าอั้มได้ลงสตอรี่ออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ส่วนตัว ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มมีความสุข ซึ่งสาวอั้มเองก็ไม่สนใจดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ